สวัสดีค่ะ เด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องความหมายของการลบนะคะ ก่อนอื่น เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ ข้อที่1เข้าใจความหมายของการลบ ข้อ2ใช้สื่อการเรียนรู้ แสดงสถานการณ์การลบได้ เห็นไหมคะเด็กๆเห็นไหม โต๊ะ นะคะเอาบนโต๊ะมีอะไรเอ่ยจานมาแล้วนะคะ เด็กๆดูนะคะในจานมีอะไรเอ่ยแตงโม1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้น4ชิ้น5ชิ้น6ชิ้นนะคะ เด็กคนนี้กินอะไรลูกกินแตงโมนะคะคอยดูเขากินไปกี่ชิ้น ที่คุณครูวงกลมนะคะนี่เขาก็กินไปกี่ชิ้นลูก2ชิ้น เราจะเหลือแตงโมกี่ชิ้นเอ่ย ดูคำถามนะคะก็บอกว่ามีแตงโมอยู่6ชิ้น กินไป2ชิ้น เหลือแตงโมอยู่กี่ชิ้นเด็กๆคิดในใจไว้นะคะ ในจานมีแตงโม1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้น4ชิ้น5ชิ้น6ชิ้น มีแตงโมอยู่6ชิ้นนะคะ ดูจานใบนี้ แตงโมกี่ชิ้นลูก2ชิ้น กินไป2ชิ้นนะคะเราจะเหลือแตงโมกี่ชิ้นเอ่ย นับนะคะ1 2 3 4นะคะ เหลือแตงโมอยู่4ชิ้น จาก6ชิ้นนะคะเอาออกไป2ชิ้นเหลืออยู่กี่ชิ้นลูก4จะได้ว่าเหลือแตงโมอยู่4ชิ้น เรียก4ว่าผลลบของ6กับ2นะคะ เราสามารถหาผลลบ ของ6กับ2จากการนับ จำนวนที่เหลือนะคะ นะคะ มีเค้กอยู่5ชิ้น กินไป2ชิ้น เหลือเค้กที่ไม่ได้กินกี่ชิ้น นะคะ ดูในเค้กนี้ในจานนี้นะคะ มีขนมเค้กกี่ชิ้นไอ1 2 3 4 5นะคะ กินไปกี่ชิ้นเอ่ยลูก กินไปเสีย2ชิ้น เหลือเค้กกี่ชิ้นคะ เด็กๆช่วยกันนับนะคะ1 2 3เหลือเค้กที่ไม่ได้กินกี่ชิ้นลูก3ชิ้นนะคะ เรียก3ว่า ผลลบของ5กับ2จุดข้อต่อไปนะคะ มีหนังสืออยู่8เล่ม หยิบออกไป3เล่ม เหลือหนังสือกี่เล่ม หนังสือ8เล่มนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็หยิบออกไปกี่เล่มลูก3เล่มนะคะ คุณครูวงกลมไว้แล้ว หยิบออกไป3เล่ม เราจะเหลือหนังสือกี่เล่มเอ่ย1 2 3 4 5เราจะเหลือหนังสือกี่เล่มเอ่ยกี่เล่มคะ5เล่ม เรียก5ว่าผลลบของอะไรลูก ผลลบของ8กับ3การลบ เป็นการนำจำนวนหนึ่ง ออกจากอีกจำนวนหนึ่ง แล้วหาจำนวนที่เหลือ เรียกจำนวนที่เหลือว่าผลลบ นะคะ คุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ในหนังสือคณิตศาสตร์ เล่ม1นะคะ หน้า40เด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ส่งมาในไลน์กลุ่มได้เลยลูกเอาสำหรับวันนี้นะคะ พอเพียงพอแค่นี้แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ